โอ้ยนี่น้ำยังใหม่ๆอยู่นะเดือดปรับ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 มีคนถามเรื่องลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เลยมาสาธิตวิธีการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเคล็ดลับที่อยู่ที่อะไรครับ
น้ำต้องใหม่
ใหม่
จ้ะ
อ๋อน้ำใหม่
น้ำใหม่น้ำต้องเดือด
นี่ลวกเส้นเล็กครับ ไอ้เส้นเล็กนี่เอาจากถุงแล้ว ลวกได้เลยเหรอ
ลวกเลยไม่ต้อง
เพราะมันไม่มีแป้งอะนะ
ไม่มีแป้งไม่ต้องแช่ไม่ต้องล้าง
อ๋อ เอ้ยไม่ต้องไปแช่น้องแช่น้ำ
ถูกต้อง
ยุคนี้ไม่ต้องเหรอ แต่ต้องแช่น้ำเดือดใช่ไหม
ใช่ครับน้ำร้อนๆน้ำแห้งๆ เดี๋ยวไปก่อนนะ
แล้วก็สะเด็ดน้ำเหมือนเดิม
ให้สะเด็ดน้ำเหมือนเดิม
แล้วจำเป็นไหมระหว่างเส้นหมี่กับเส้นเล็กเนี่ยมันรวมกันได้ไหมหรือต้องแยกอ่ะ
ล้างแป้งออก เวลาลวก ต้องแยกคือถ้าลวกบะหมี่ก็ลวกบะหมี่อย่างเดียว
ต้องแยก เอาให้ดีต้องแยก
ต้องแยกถ้าเส้นเล็กก็คือเส้นเล็กอย่างเดียวถ้าเราลวกรวมกันแล้วเวลาเราแยกลำบาก
อ๋อ
อ๋อ